เดี๋ยวจะพามาดูกิจกรรม
นี่
ปลาทอดเอาปลาลง
มันกรอบมากติดไฟช่างมันนะ จ้างอะ
แล้วไปวางตรงไหน เอาให้
สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ให้แอนก็ได้ เอาแต่หรือติ่งมาก็
แกะปลาค่ะปลาแกะค่ะปลาแกะสุรศักดิ์ค่ะ
โอ
หวานร่อนก้ รอบค่ะ
ฟาร์มอะไรนะ
วันนี้มาดูกิจการของลูกค้าเรานะครับ ที่ได้รับปลาจากฟาร์มเรามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ปลาแกะ ขายให้ลูกค้าหวานกรอบร่อน ตอนนี้รู้สึกว่าแม่ค้าจะ
วุ่นวายแลนด์
สั่นไป
วุ่นวาย
หายใจไม่
หน่อยค่ะ
แลนด์มากเลยค่ะ
ค่อยออก ถูกสุข
วุ่นวายแลนด์มากเลยค่ะ
ถูกสุขอนามัยใส่หน้ากากใส่ถุงมือ
วุ่นวายแลนด์มากเลยค่ะ
นี่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ความสะอาดเป็นเลิศ
ฮะ
โอ้โหนี่พริกน้ำปลานี่สดมากเลย ขอพริกน้ำปลาซื้ออย่างเดียวได้ไหมคลุกข้าวกิน
ได้
บรรยากาศนะครับ ที่จะเตรียมส่งให้ลูกค้า
การร่อนกรอบ
การกรอบร้อน
โอ้โห
เหรอ
ดูดิ
กรอบไปหน่อย
ทอดแล้วก็น่ากิน
กรอบสด
นี่ผมก็ออเดอร์ไว้ด้วยนะครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย ดูสภาพแล้ว
เออ ถ้าไม่ได้กินก็นี่นะ
เพื่อกินก็แกะ <laughs> คลุกข้าวไปก่อน
ไม่ได้กินก็คือ
ไม่ได้กินอะไรนะไม่ไม่ทันก็กินหัวไปก่อนนะคะ
เออมีก้างมีก้างมีหัว
กรอบ
โอ้ อันนี้ อันนี้ปลาเราหมักไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะหมักแล้วค่ะ
ใช้อะไรหมักบ้างอ่ะ
ใช้เกลือค่ะ
ใช้เกลือกับใช่ค่ะ
เกลืออย่างเดียว เกลืออย่างเดียวหมักแล้วบ้าง
ค่ะ
พร้อมทอด ตอนนี้ทอดแล้ว
ทอดแล้วก็จะสวยค่ะ
โอ้
เนี่ย
หลังจากทอดก็มาวางผึ่งให้เย็น
นี่คือหมดแล้วใช่ไหม
หลังจากเย็นได้ที่
ก็แกะ
ก็พร้อมแกะ นี่ อันนี้แกะ วิธีแกะก็คือเอามีดเสียบตรงกลางก่อน แล้วค่อยๆเลาะเอาออก ใช่ไหม
จ้ะ
เอาคีบออกก่อนค่ะ
นี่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 ดูดูดูวิธีการ
จ้ะ โอ้โหสั่นค่ะ
ก็รับออเดอร์เยอะเหลือเกิน
เอาปลาลงแล้วนะคะ
อืม
รับออเดอร์เยอะเหลือเกินเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
กลัวไม่ทันค่ะ
ปลาลงกระทะแล้วนะ
เดี๋ยวปลาลงกระทะก่อน ปลาลงกระทะก่อน อืม วิธีเอาปลาลงเนี่ยต้องค่อยเอาลงนะ ลงมาจะ ตีนพอง ทอดนานไหมครับเนี่ย
ทอดสักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ยี่สิบนาที ข้างละ หรือสอง
ค่ะข้างละสิบ
ข้างละสิบนาที
ค่ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่ง
ต้องทอดเตาถ่านนะคะจะได้อร่อย
นี่ของเราเป็นเตา เตาถ่านละ ปลาทอดนี่เน้นเป็นเตาถ่าน เพราะไฟจะเสมอ จะทั่วหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ นี่อีกสิบนาทีแล้วก็กลับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะถ้าไปยุ่งมัน
มันจะเละค่ะ
มันจะเละ งานผลิตต่อ นี่หลังจากที่แซะเป็นชิ้นๆแล้ว ก็เอามาวางใส่กล่อง โอ้โห น่าทานมากเลยหอมจริงๆเลยนะเนี่ย ดูที่ปลาฟาร์มเรานี่น่ากินจริง
เนี่ยนะเนี่ยนะ โอ้ เธอเลือกถ่ายตัวที่มันร่อนๆหน่อยสิจ๊ะ
ราคา ใช่
โอ้
ไม่ค่ะไม่กี่วิ่งหรอก
โทรศัพท์เหรอ หรืออะไร
เอาก้างออกให้หมดนะ
เกือบหมดจ้ะ
เดี๋ยวหมดลูกค้าก็ไปลุ้นเอาแล้วกัน
ลูกค้าก็
นี่แพ็ค ใส่กล่อง
มี แม่แม่ค้าตาไม่ดีแต่ลูกค้าตาดีก็ระวังก้างนะคะ ทำไมมัน ทำไมมัน หนังยางมันนี่จัง
อืม อืม โอเค เยี่ยมยอด โอ้ เออแต่ไฟมันพอดีจริงเนาะ
ใช่ไฟไฟเตาถ่านมันจะไอเตานิ่มๆเลย
เนาะ อืม
ข้าวอันนี้ทำไมสวยจัง
เห็นแล้วน้ำลายไหลเว้ย
อืม
พริกน้ำปลาก็ล่อไปถุงละสิบบาทแล้วมั้ง
เออ พริกน้ำปลาก็